สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลู่เพลิน OFFICIAL ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว เออ เฮามาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเก็บหัน เก็บหันไหมเก็บหันซอยเพิ่นไหมเฮาบ่ได้ออกง่ายเด้ ปะมาเอาผู้ละผู้ละอันสองอันนั่นก็ได้ดอก <laughs> สู้นี่เป็นหยังโหลดคลิปอย่างเดียวเลย เฮาติดปัญหาเรื่องหนึ่งครับเฮา เฮาเป็นคนหอนเงินครับช่วงนี้เฮาก็เลยถ่ายคลิปหลาย <laughs> คือว่าดีแท้วะ อันนี้คือบรรยากาศข้างหน้า เอาซอยอาจารย์แบงค์เก็บเก็บเวทีพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ออกไงเพราะว่ารถตันทาง
มือมือนี้มือนี้กระซ้อยมือนี้มือนี้กระกระซ้อยว่าไรครับมือ
ไปหยังล่ะ แขนลอยบ่ ไปเฮ็ดหยังมา ฮะ โอ้ยผู้ใดไปตีเจ้า นี่นะครับ บรรยากาศหน้าตอนนี้ นะครับเอา เลิกงานแล้วอันนี้อยู่ขอนแก่นนะพี่น้องคนหลายหลายเออตาสะออน คนขอนแก่นหลาย อ่าเพิ่นเก็บเก็บของแล้วบัดนี้พี่น้องนี่เบิ่งเพิ่นเพิ่นเก็บของ มื้อนี้เราบ่ได้ออกไงเพราะว่าอั่นเพิ่นตันทางนี่รถ อันนี้ก็เป็นรถอั่น รถบัสสองคันตัน แล้วก็รถลังอีกกว่าสิแล้วจักสิได้ออกตอนใด แล้วฝั่งพู้นก็สิเป็นรถอั่น รถคอสตูม มื้อนี้เป็นมื้อที่ลิตนเจ้าของที่สุด นอนก็นอนน้อยพักผ่อนก็พักผ่อนน้อย ใกล้แล้วผมใกล้ก็ใกล้สิเข้าสู่ ภาวะน็อกดาวน์แล้ว ผมย้านเด้พี่น้อง ผมพยายาม save เจ้าของหลายอย่างอยู่เดะย้านมันน็อกนะ คุมสติเจ้าของตลอดเลยยามขับรถ ย้านเจ้าของบ่บ่บ่ บ่ไหวเนาะ ห่าลางเทื่อก็
เขาไป เขาบ่ หากินเขากันแล้วเขาที่ หากินเขากันนี่เนาะ
เขาอยู่ไสล่ะ
นี่แล้วนี่
อ๋อติโอ้นี่นี่มึงเพิ่นปูสาดทานแล้วนี่
ยังหาเลย
นี่แม่เพิ่นปูสาดทานแล้วนี่ นี่น้ำก็มีผุ่นเต็มขวด เฮ้ยแซ่บคือหยังตัว อันนี้เมื่อคืนเพิ่นมีพิธีอั่นไหลเลียไฟพี่น้องเอามาเบิ่งซากโอ้บ่แม่น อันเพิ่นจุดแล้วนี่แหม เออ นี่ครับ ยามมื้อเช้า เออ อากาศดีดียามมื้อเช้า อันนี้ลมหนาวยังบ่ทันได้มาต้องพี่น้อง ตอนนี้ก็ มันยังบ่ทันได้มา ยังอากาศธรรมดาอยู่ โอ้ย พี่น้องขอนแก่นม่วน มักม่วนหลาย เต้ยแปดร้อย ร้อยคูณสี่ร้อย เต้ยอย่างเดียวพี่น้อง เต้ยแบบ เต้ยเอาเป็นเอาตาย เด้อพี่น้องครับ อากาศ แดดส่อง เออ อันนี้ก็เพิ่นก็เอาฉากลงครับ อ้าย ผม ปกติผมสิบ่ได้อยู่ฮอดตอนนี้เดะ ผมสิกลับเลย เพราะว่าถ้าถนนทางออกมันออกได้ เราก็ต้องฟ้าวไปงาน เพราะว่าเวลานอนมันน้อย ผมต้องเจียเวลานอน มื้อนี้ผมอาจจะนอนดึกก็ได้ นับมื้อแฮ่ง โอ้ เริ่มจ่อยลง ข้าวก็กินบ่ได้พี่น้อง มันเมื่อย ต้องเฮ็ดจั่งใดเข้าน้ำเกลือพู้นติจั่งสิ จั่งสิส่วง จั่งสิอันนี้ เพราะว่าเราสะสมแหมพี่น้อง เรานอนน้อยแล้วก็ใช้พลังงาน มานี่เร็วเร็วเร็ว น้อง น้องน่ารัก อืม อุ๊ย น้องน่ารัก หมา น้องหมา น้องหมามาเล่นนำ อุ๊ย เก็บคือเต็ม เดี๋ยวมานี่ โอ้ คือหลายแท้หำ หนู หนู ไอ้ คันไปรถ อ้ายเปิดรถไว้แล้วเด้อ บ่คันถ่ายคลิปแล้วแล้วว่า อ้ายเปิดรถไว้แล้ว พ่อก็อยู่นั่นล่ะ
เอาเดี๋ยว
เปิดแอร์ไว้ให้เลานั่นล่ะ ห่าเลาอยากนอน แต่ว่าเราคือสิบ่ได้ไปง่ายดอก
เป็นหยัง
เบิ่งติล่ะ
บ่มีทางให้ออกเลยแหม
แม่นไม่มีเลย เราไม่น่าไปจอดตรงนั้นเลย เราน่าจะป่องกว่านี้เนาะ
ก็บ่คิดว่าเขาสิเอารถบัสมาจอดนี่เดะที่แรกแม่นบ่ล่ะ นี่บ่คิดว่าเพิ่นจะเอารถบัสมาจอดนี่ คิดว่าเพิ่นสิย้ายไปจอดทางอื่นเห็นเขาเจ้าพากันจอดทาง
โอ้โหโหโห เอาหลีกเพิ่น
อะไร
หาเงินก่อน
ออกบ่ได้แม่จ๋าหาหม้องเฮ็ดหยังบ่ได้จอดรถ
หาเงินเนาะพี่น้อง โอ้ เพราะว่าช่วงนี้เรา ร้อนเงิน เอาแตกเบิดละ โอ้ยมันอิหยังเนี่ย มานี่มามามา เอ้ย กว่าสิเก็บแล้วแต่ละอย่าง เพิ่นสิเก็บแล้วจักโมงเอา เก็บเสร็จปุ๊บ ก็ต้องไปตั้งหม้องใหม่อีก ก็ต้องเดินทางไป มื้อนี้ระยะทางจากตรงนี้ไปงานมื้อแลงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลครับพี่น้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโล ใช้เวลาเดินทางบ่เกินสามชั่วโมง ตอนนี้บ่ได้ตนไผหลิโตนเจ้าของครับ ครับพี่น้อง ฝากกดไลก์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ